ครับผม อาหารไหมครับ อืม อืม ง่ะ อืม ง่ะอืม พวกมันไม่ได้มาย่างผมกินนะครับ ผมไม่ย่างพวกมันกิน เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งนะครับได้บอกผมว่า อาหารที่เราจะให้หมาหรืออะไรกันที่เราจะให้หมาเราต้องลองกินก่อน ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับไม่เข้าใจแต่นี่ผมเข้าใจแล้ว พี่เขาเป็นทหารเรือครับเขาก็กินได้ทุกอย่างแหละ เขากินอาหารหมายังดีครับที่ว่าบ้านผมเลี้ยงหมาแบบอาหารคนนะฮะ นี่ มา ก็เหมือนอาหารคนนี่นะครับกินได้ฮะ ก่อนให้หมากินเราก็กินก่อนเพราะว่าถึงแม้ว่าหมามันจะไม่มีชีวิตเนาะเฮ้ยมันมีชีวิต หมามีชีวิตมันแค่พูดไม่ได้ เอาของจูเนียร์ก่อน
อันนี้เป็นไก่นะฮะผสมกับเกลือ แล้วก็มีไข่ด้วย แล้วก็ข้าว สลับกับอาหารเม็ดในบางครั้งที่รีบนะฮะ อาหารเม็ดพวกนี้จะกินรสตับ
ไก่ผสมกับเกลือ
ถูกต้องนี่ถูกฝึกมา เฮ้อ นั่นแหละ เฮ้อ อีกข้างนึงจับปูอยากกินอยากกิน อยากกินอยากกินเราสร้างให้ดูฮึบดีมากเอาหลังมานี่ น่ะรู้เรื่องรู้เรื่องไม่ใช่ ทางนี้มานี่ มานี่มานี่
ไอตัวนี้ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่ครับ พ่อพามาอยู่ด้วยตัวนี้จริงๆมันจะเป็นหมาข้างทางไอตัวเนี้ย แต่ว่า ทำบุญมาดีก็เลยได้มาอยู่บ้านนี้ ตัวนี้ติดมาตัวนี้ซื้อมา ตลาดสุดเลย ว่าเสียดายตังค์เลยสอนดีหน่อย โบซ่ามีดิ อายกล้องอีกนี่เร็วโบซ่ามาเร็ว ออกกล้อง หมาข้างถนนเลย โชคดีมาก อาหารไหม อ่ะ กิน นั่งลงก่อนนะทำไง รู้เรื่องไหม
นั่นแน่นั่นแน่พอได้อ่ะเดี๋ยวนั่งลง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 ภาษานั่งลงนั่งลงเร็วภาษานั่งลง นั่งลงภาษานั่งลง เดี๋ยวทำไงทำไงอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวกินเดี๋ยวอึ๊บอึ๊บอันแน่โอ้โห
กินอ่ะกินกิน กินได้กินพร้อมกันนะโอเค ครับผมว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์